ความละเอียดของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการดึงดูดบ่อกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงโดดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ สร้างความละเอียดที่ได้จากธรรมทั้งหมดที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ให้มีความละเอียด มากยิ่งขึ้นตลอด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่ในตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นส่วนของธาตุละเอียด เป็นส่วนของ ธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุ ที่ละเอียดซึ่งเป็นของท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นส่วน ของวิญญาณธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ ที่มีความละเอียดอยู่ในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายท่อฐานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ส่วนละเอียดของท่อฐานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยสังเกตอย่างละเอียด ไปในตำแหน่งที่ละเอียด ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดที่สุด เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ที่ได้ปรับปรุงความละเอียดจากการเรียนรู้ ความละเอียดของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ปรับปรุงตัวอยู่ตลอด นำมาพัฒนาเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดช พระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความละเอียดที่เพิ่มขึ้นจาก การรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ได้ธาตุ ใหม่ๆจากธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบเป็นส่วนของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ เป็นความละเอียดที่เพิ่มขึ้น ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ นิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ รับรู้ ถึงการทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็นถึงแผนผังสำเร็จของธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อปรับปรุง ให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา จาก การรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก วงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทั้งส่วนที่ละเอียดสุดศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนที่หยาบสุด ซึ่งเป็นส่วนธาตุหยาบ ที่เป็นส่วนที่มีธรรม กิเลส รุกเข้ามา เดินทางไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนหยาบ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์จักรวาลมนุษย์ที่เราหมายถึงโลกมนุษย์นรกโลกัน รวมเป็นจักรวาลมนุษย์ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นส่วนธาตุหยาบ มีกิเลสไหลเวียนอยู่ เป็นส่วนที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมกิเลสดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆรวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเดินทางรวมเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการ รุกของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหาทุกธรรม เข้าหาธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการปรับปรุงทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นการสร้างความละเอียดความผ่องใส ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ กว้างขวางที่ได้ทำ ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งได้จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำซากท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อทำให้เกิด การรุกของธรรมกิเลส เข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ที่ถูกกิเลสล่อลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลส เป็นโอกาส ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ได้โอกาส เข้าสู่สภาวะรุกเข้าหา ธรรมกิเลส สร้าง ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นทานศีลสมาธิเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างโอกาสจากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่กิเลสได้สร้างขึ้น ให้เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่กันอย่างร่มเย็น รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมเป็นพี่น้อง ให้รับประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ให้กิเลสหลอกลวง ให้นำเอาซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้เกิดเป็น ซากท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่กิเลสหลอกลวงว่าเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสหลอกลวง เพื่อใช้ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางไหลเวียนให้กับกิเลส ที่ทำ โครงสร้างหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่นำเอาซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้มาเป็นทรัพย์สมบัติมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อยู่กันเป็นพี่น้องเกิดเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ได้ทำร้าย ซึ่งกันและกันไม่ได้ทำร้ายตัวเอง ดูแลหล่อเลี้ยงประคับประคองให้รับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่กันเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่พัฒนาปรับปรุงเพิ่มขึ้นอยู่ตลอด เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลส ที่หลอกลวง ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่กิเลสอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใสกิเลส ให้กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของเป็นทรัพย์สมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของเพิ่มมากขึ้น ที่เป็นรูปแบบของการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายซึ่งกันและกัน ทำให้คนสัตว์สิ่งของเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของเพิ่มมากขึ้น เกิดการหลอกลวงจากกิเลสว่าเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียด ที่เพิ่มมากขึ้น แท้จริงแล้ว ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่ม ไม่ใช่ยารักษาโรคไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิบัติ เป็นบาป เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ดังตัวอย่างที่คนนำซากสัตว์มากินมาเป็นปัจจัยสี่ มาเป็นทรัพย์สมบัติ ซากสัตว์ เป็นผลลัพธ์ ของโครงสร้างกทมขอที่กิเลสบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เกิดเป็นซาก ของสัตว์ คนนำซากสัตว์มาเป็น ปัจจัยสี่อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบมาเป็นทรัพย์สมบัติ ทำให้ มีกิเลสเพิ่มมากขึ้น กิเลสที่มีมากอยู่แล้ว ในซากสัตว์ ได้เดินทางเข้าสู่ร่างกายคน ที่กินซากสัตว์ กิเลสมีแผนผังสำเร็จกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้คนไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เสื่อมจากลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เป็นเดรัจฉาน เปรตอสุรกายนรกโลกัน คนที่ กินสัตว์ใด มาก กิเลสบังคับให้เกิดเป็นสัตว์นั้น เป็นเบื้องต้น กิเลสไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ กิเลสให้เป็นเดรัจฉาน ให้เป็นเปรตอสุรกายนรกโลกัน ให้อยู่กับ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในโครงสร้างกทมขอ ซึ่งทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสหลอกลวงให้รักษาภัยพิบัติไว้ในตัว รวมภัยพิบัติ จาก คนสัตว์สิ่งของที่รวมๆกันอยู่ ประกอบเป็นภัยพิบัติ ที่มากขึ้น ทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเกิดจากกิเลสที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของนั้นๆ ซึ่งมาจากการ กินซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่หลอกลวงต้มตุ๋นมาตลอด กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ ผู้รู้ท่านรู้ ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เลิกนำ ซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ ไม่ให้นำมากินไม่ให้นำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อไม่ให้ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อหยุดวิกฤต หยุดอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อการสร้างทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยึดมั่นถือมั่นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่อยู่กันเป็นพี่น้องประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแลให้รับ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน อยู่กันเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารของ คนของสัตว์ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ใช่ซากคนซากสัตว์ซากสิ่งของ เป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นต้นไม้ แร่ธาตุ เห็ดสาหร่าย ที่ทำให้ร่างกายของคนสัตว์ ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดขึ้น ให้สัตว์ พัฒนาเกิดขึ้นเป็นมนุษย์เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้คนพัฒนาปรับปรุงเกิดขึ้นเป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้คนสัตว์สิ่งของพัฒนาปรับปรุงเกิดขึ้น เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นอาหารของคนของสัตว์ ที่เป็น ต้นไม้และธาตุ เพื่อให้คนสัตว์พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุเกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน รวมกันอยู่เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ปรับปรุงพัฒนากันขึ้นอยู่ตลอด คนสัตว์ มีอาหารที่เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุที่มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่มาก ปรับปรุง ให้คนเป็นลักษณะมหาบุรุษมากขึ้น ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดการปรับปรุง พัฒนาซึ่งกันและกันขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นชาวศิวิไล เป็นทานศีลสมาธิปกติ ซึ่งมีขั้นตอนของการละชั่วทำดี ละเอียดผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการไหลเวียนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมทำกิเลสให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่ถูกกิเลสบังคับให้อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ทำให้หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ หยุดภัยพิบัติ ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ภัยพิบัติที่รุนแรง มาจากกิเลส หยุดได้อย่างสมบูรณ์ทันที ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสที่บังคับให้คนสัตว์ สิ่งของเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนกิเลสเป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ไม่ทำให้ กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายไม่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน อดทนเป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป